พี่น้องอสสอสมครับ วันนี้หมอชาติมีเรื่องมาแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทราบนะครับว่าพี่น้องต้องตั้งสติให้ดีๆอย่าโดนหลอกง่ายๆเลยนะครับ พวก call center เนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับหมอชาติมีคลิปมาฝากพี่น้องครับ จากเครือข่ายที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับได้ส่งต่อ ความรู้ดีๆคลิปดีๆมาให้หมอชาตินะครับหมอชาติก็เห็นพิจารณาแล้วว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องอสสอสมมากเลยนะครับเพราะว่า ป้องกันไว้นะครับพวก call center นะครับมันอาจจะมาหลอกเงินจากบัญชีของเราได้นะครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่พี่น้องอสสอสมต้องเรียนรู้นะครับและก็ทำความเข้าใจ และก็สามารถบอกคนใกล้ชิดและก็บอก พี่น้องประชาชนในแวกที่เรารับผิดชอบได้ด้วยว่าอย่าตกเป็นเหยื่อพวก call center มันอาจทำให้เราสูญเสียเงินเป็นล้านบาทได้เลยนะครับพี่น้องครับอ่ะเชิญชวนพี่น้องมาฟังกันนะครับและก่อนที่จะฟังนะครับหมอชาติต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของคลิปนะครับท่านเจ้าของคลิปที่ได้นำคลิปไม่ว่าจะลงทาง TikTok หรือว่าลงทาง Facebook นะครับทางเครือข่าย ได้นำมาฝากหมอชาติหมอชาติก็มาฝากพี่น้องอสสอสมต่อนะครับชม แล้วก็ฟังแล้วก็คิดตึกตรองและก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับพี่น้องครับเชิญรับชมรับฟังครับ
ทำไมต้องเป็นสภ.เมืองเชียงราย
ก็เขาให้ใช้แบบนั้นครับ
เขานี่คือใคร
บอสครับ
เขารู้จักอ่ะตำรวจอ่ะ
ก็ข้อมูลพวกนี้เขาเหมือน มีหลังบ้าน จีนที่ไม่ได้อยู่ตรง ปอยเปตนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนครับก็คือทำพวกลิงก์พวกอะไรส่งมาให้ทาง
อืม
บอสเขาเขาก็มาให้
เขาบอก call center เนี่ยจะมีรูปบัตรข้อมูลของเหยื่อจริงไม่จริง
จริงครับมี
เอามาจากไหน
ก็คือบอสเขาจะส่งมาให้นะครับ
เอาบอสเอามาจากไหนนะเมื่อเราเป็นลูกรักอ่ะ
เขามีหลังบ้านของเขาครับแต่ไม่เขาตรงนี้ผมเข้าไม่ถึงครับเขาไม่ได้บอก
ทำยังไงในเมื่อเราเป็นเบอร์ต้นๆของ call center เนี่ยอย่าทำให้คนไทยถูกหลอกแนะนำหน่อย
คือหนึ่งนะครับอย่าหลง
เอาอยากให้โจรแนะนำหน่อยอ่ะ
อย่าหลงเชื่อครับ เบอร์แปลกๆนะครับหรือพวกสายแปลกๆยิ่งโทรมาจากพวกพัสดุเอ่ยหรือไปรษณีย์เอ่ยนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สภ.หรือสน.อื่นๆที่โทรหรือตำรวจนะครับโทรหา
อืม
ก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่าเป็นมิจฉาชีพไปก่อนนะครับเพื่อตัดสายทิ้ง แต่ถ้า เขาโทรซ้ำเบอร์เดิมเช็คเบอร์ตาม Google เลยครับมันจะมีเช็คได้ครับ
สำนึกไหม
สำนึกครับ
สำนึกแค่ไหน
สุดๆเลย
สุดๆสำนึกเพราะถูกจับหรือเปล่า
เลิก ไม่ใช่ครับก็จะกลับมาอยู่แล้วครับ
จะกลับมาอยู่แล้ว
ครับ
ทำไม ถึงไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางนู้นได้
คือหนึ่ง มันผม
ดังๆ
ผมหางานในเฟซครับแล้วก็
อืม
อ่าเป็น อ่าเฟซเว็บเว็บพนันอย่างเงี้ยทำพนันออนไลน์นะครับ แต่ไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันปรับเปลี่ยน คือแรกๆอาจจะให้ทำเป็นเว็บสัก อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้เราไปอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อไปทำงานหลอกคนไทยเนี่ยครับ
ไปเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีการ สัมภาษณ์การเทสจริงไหม
คือเป็นบางคนครับแต่ถ้าบางคนเป็นคอมหรือว่าเล่นคอมได้ก็อ่าเขาก็จะให้ทำงาน
เรา
แล้วก็ให้อ่านสคริปต์
เราถูกสัมภาษณ์ไหม
ไม่ได้ถูกครับแต่ว่าผมเป็นคอม
เป็นคอม
ใช่ครับ
แล้วไปแล้วเป็นยังไงทำไม
ก็
เห็นบอกว่าเป็นถึงระดับหัวหน้าดาวเด่นเลยจริงไหม
คืออ่าเป็นหัวหน้าสายสามครับ
สายสามนี่คือสายที่ดีที่สุดดิ
คือเป็นสายสุดท้ายครับ
อืม
แต่ว่าอ่า คือเราทำงานมาก่อนครับแล้วก็เขาก็ให้เราเป็นผู้ดูแล ตรงนั้น
เป็นพนักงานดีเด่นเลยทำไมถึงเป็นพนักงานดีเด่น
ก็ทำงานแล้วก็ทำยอดให้เขาครับ
ทำยอดได้เท่าไหร่
ก็ตามที่แจ้งไปครับ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ อ่าเคสแรกก็คือสิบเอ็ดล้านแต่ว่าอันเนี้ยมันมีสายสามคนอื่นร่วมด้วยครับ
เคสแรกนี่เหยื่อเป็นใคร
เหยื่อที่จำได้คือคุณ พวงร้อยครับ
ที่เป็นคุณครูที่เกษียณแล้วใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเคสต่อมา
เคสต่อมาเป็นชื่อคุณชันชัยครับ
คุณชันชัยคุณชันชัยเป็นใคร
เป็นเหมือนนักลงทุนเล่นหุ้นครับ
นักลงทุนเล่นหุ้นหลอกเข้าไปเท่าไหร่
อันนี้สี่สิบเอ็ดล้านครับ
เขาบอกสี่สิบห้านะ
คือที่ยอดที่เขาคิดจากฝั่งนู้นให้ครับมันได้เท่านี้ครับ
ไอ้เคสแรกเนี่ยคุณครูที่เกษียณแล้วเนี่ยเราได้ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ครับ
เท่าไหร่ล่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองแสนกว่าบาทครับ
สองแสนกว่าบาท
ครับ
เคสคุณชันชัยอ่ะ
อ่าประมาณสองล้านหนึ่งครับ
สองล้านหนึ่ง
ครับ
แล้วเคสที่สามอ่ะ
อ่า
หลอกใคร
หลอกคุณหมอครับ
คุณหมอ
ครับผม
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคุณหมอ
คือเขาแจ้งข้อมูล ให้กับทางเจ้าหน้าที่สายสองแล้วครับ ว่า
เอาเผื่อเขาโกหกก็ได้ แสดงว่ามีข้อมูลมาเดี๋ยวเรามีข้อมูลได้ไง
คือสายสองจะเป็นคนถามข้อมูลของ อ่าลูกค้าอยู่แล้วครับ
อืม
ว่าทำอาชีพอะไรทำ อ่ากิจการอะไรบ้างนะครับมีสมุดบัญชีกี่เล่ม ภายใต้ชื่อของเขาอะไรพวกนี้ครับ
คุณหมอนี่เราหลอกไปเท่าไหร่
อ่าเก้าสิบห้าล้านครับ
เก้าสิบห้าล้าน ได้ค่าคอมเท่าไหร่
อ่าสองล้าน สองล้านห้าครับแต่ว่าเขาจ่ายให้ผมมาแค่สองล้าน
สำนึกไหม เอาความจริงเลยไม่ใช่เหยื่อแค่สามรายเนี่ยทำเหยื่อมันทั้งหมดกี่ราย
อ่าจำไม่ได้ครับแต่ว่า
จำไม่ได้นี่คือ